สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับ เรื่องราวในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาไปดูคลิป สาวจีนนะเออคลิปสาวจีนที่เป็นคนจีนแท้ๆนะครับแต่ผมจะบอกว่าเขาอยากเป็นไทยเอามากๆเนื่องจากว่าเขาหลงไหลคลั่งไคล้ในส่วนของละครไทยนะครับจนกระทั่งตัวเองนะมีความรู้สึกว่าอยากเรียนภาษาไทยเขาอ่ะจะได้มาเที่ยวที่เมืองไทยมาสัมผัสวิถีชีวิตของคนไทยเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับแล้วก็ยังมีข่าวที่จะประชาสัมพันธ์ให้ได้รับทราบกันเพื่อให้เขมรมันอกแตกตายเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปต่างๆที่จะเข้ามาถึงพร้อมทั้งอย่าลืมไปกดติดตามเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วก็ถ้าหากใครต้องการวิทยากรสามารถปรึกษาได้ฟรีนะครับขอบคุณมากครับ เอาล่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นด้วยข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับผมว่าถึงขั้นทำให้เขมรอกแตกตายแน่ๆนะครับเพื่อนๆจะเห็นภาพนี้นะเพื่อนๆนี่ภาพนี้ เห็นไหมฮะ งามมากนะครับลักษณะแต่งตัวเหมือนกับนางอัปสรานะครับที่เราเคยเห็นว่ามีการรำการเต้นนางอัปสราหรือระบำอัปสราอะไรแบบนี้แต่อันนี้ลักษณะคล้ายๆกับอัปสราจริงๆนะครับแต่ว่าอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับนั่นก็คือเทศกาลดอกลำดวนบานสืบสานประเพณีสี่เผ่าไทยศรีสะเกษปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับซึ่งจะเริ่มวันที่ สิบสองถึงสิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะงานนี้มันสำคัญอย่างไรนะครับถึงอยากจะประชาสัมพันธ์เพราะว่า คือดูจากการแต่งกายเนี่ยมันเหมือนอัปสรามากผมเชื่อว่าคิดว่าเขมรเมื่อเห็นงานนี้น่าจะเคลมอันนี้ผมเดาไว้ก่อนเลยนะเพราะว่างานมันดูยิ่งใหญ่มากนะครับฟังรายละเอียดนิดนึงนะครับเพื่อนๆว่างานเทศกาลดอกลำดวนบานสืบสานประเพณีสี่เผ่าไทยศรีสะเกษนะครับเป็นประเพณีของชนสี่เผ่าไทยศรีสะเกษอันได้แก่ชาวเขมรลือหรือเขมรถิ่นไทยชาวลาวชาวส่วยและชาวเยอผ่านรูปแบบการจำลองหมู่บ้านวิถีชีวิตชนสี่เผ่าโบราณอย่างใกล้ชิดนะครับจัดขึ้นในช่วงของเดือนมีนาคมของทุกปีโดยจังหวัดศรีสะเกษนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกิจกรรมภายในงานนะครับได้แก่การแสดงศิลปะวัฒนธรรมต่างๆนะครับวิถีชีวิตของชนเผ่าสี่เผ่าลาวเขมรลือส่วยเยอนะครับแล้วก็การแสดงนิทรรศการภาพเขียนงานศิลปะของศิลปินท้องถิ่นการแสดงภาพวาดและสาธิตการวาดภาพของศิลปินท้องถิ่นการแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปของอำเภอต่างๆบริเวณลานทางเข้าสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ ศรีสะเกษและกิจกรรมถ่ายภาพติดสแตมป์ที่ระลึกโดยไปรษณีย์จังหวัดศรีสะเกษอีกทั้งในช่วงของเดือนมีนาคมของทุกปีนั้นดอกลำดวนดอกไม้ประจำจังหวัดศรีสะเกษจะออกดอกบานสะพรั่งกว่าทุกๆเดือนนะครับซึ่งส่งกลิ่นหอมอบอวลทั่วสวนสมเด็จศรีนครินทร์ศรีสะเกษทำให้บรรยากาศของงานยังรื่นรมไปด้วยความหอมเย็นละมุนละไมอ่อนนุ่มของดอกลำดวนที่เบ่งบานผลิดอกจากต้นลำดวนกว่า ห้าหมื่น ต้นพร้อมเลือกลิ้มชิมรสอาหารพื้นเมืองศรีสะเกษของชนเผ่าลาวเขมรส่วยเยอให้บริการแก่ผู้ที่เข้าชมงานและการชมการแสดงแสงสีเสียงอารยธรรมแห่งศรัทธามนตราศรีพฤกเทศวนนะครับอันเป็นตำนานการสร้างเมืองศรีสะเกษที่ยิ่งใหญ่ตระการตาด้วยการแสดงจากนักแสดงกิตติมศักดิ์จากภาคราชการและก็เอกชนที่มาร่วมการถ่ายทอดวิถีชีวิตวัฒนธรรมประเพณีและชนสี่เผ่ากับตำนานการสร้างบ้านแปลงเมืองศรีสะเกษดินแดนแห่งดอกลำดวนซึ่งจะสร้างความประทับใจมิรู้ลืมเชิญมาเที่ยววิถีชีวิตชมดอกไม้ไทยที่เมืองศรีสะเกษนะครับเอาละใครที่อยู่ใกล้ๆนะครับหรือว่าอยากไปเที่ยวชมงานในช่วงเดือนมีนาคมอาจจะเริ่มร้อนแล้วนะเพื่อนๆก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ในช่วงของวันที่ สิบสองถึงสิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่าลืมแล้วผมมองว่าเดี๋ยวเหอะงานนี้เกิดขึ้นนะครับยิ่งบอกว่าแสงสีเสียงอลังการตระการตาเนี่ยรับรองว่ามีการเคลมจากเขมรอย่างแน่นอนเพราะว่าเขาบอกอยู่แล้วว่าในตัวงานเนี่ยมีชนเผ่าเขมรอยู่ด้วยนะครับแล้วก็มีลาวเออแล้วก็คนในท้องถิ่นนะครับก็จะเป็นส่วยนะครับส่วยนี่ก็พูดเขมรคล้ายๆนะคล้ายๆเขมรเลยผมเคยเรียนภาษาส่วยนะครับคล้ายๆกันแล้วก็ชนเผ่าเยอเนี่ยก็อาจจะพูดในทำนองเขมรเช่นเดียวกันแต่ว่าอาจจะมีบางภาษาที่ไม่เหมือนกันนะครับเอาล่ะเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันนะครับว่าเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรในเมื่องานมันเกิดขึ้นมานะเอาล่ะเรื่องราวต่อไปผมไปเจอคลิปหนึ่งเพื่อนๆครับคลิปที่ว่าเนี่ยเป็นคลิปน้องคนจีนนะโอ้โหน้องน่ารักมากนะครับแล้วน้องบอกว่าน้องเรียนภาษาไทยด้วยตัวเองแล้วน้องมีเหตุผลนะครับในการที่เรียนเนื่องจากว่าเขาคลั่งไคล้นะครับในส่วนของละครไทยมากๆก็เลยเดี๋ยวไปดูเหตุผลของน้องกันแล้วก็ไปดูความสวยงามของน้องนะครับแล้วน้องนะยังอุตส่าห์ว่าอยากจะมาเรียนที่เมืองไทยอีกด้วยเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันนี้กันเลยครับ
นี่คือบาร์รัส
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อเจย่านะคะ
เป็นลูกครึ่งหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ เป็นคนจีนร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
คนจีนเหรอ
ใช่คนจีน
แล้วทำไมพูดไทยชัดอย่างเงี้ย
ก็กำลังเรียนอยู่นะคะกำลังเรียนด้วยตัวเองนะคะเอ่อเรียนก็ประมาณสามเดือนแล้วค่ะ
สามเดือนพูดได้อย่างนี้เหรอ ภาษาไทยยากปะ
ยากมากทำไมอ่ะทำไมภาษาไทยยากมากนะ
ภาษาไทยคำไหนยากที่สุดครับ
คำไหนยากที่สุดก็ยาก
ยากทุกคำ
ทุกคำใช่ทุกคำ
แนวว่ายากมากอ่ะทำไมเรียนอะจ๊ะ
ก็เพราะว่าฉันชอบดาราไทยแล้วก็ชอบดูซีรีส์วายแล้วก็อยากเรียนที่ไทยนะคะจุฬานะคะอยากเรียนปโทนะคะ
ฟังเพลงไทยไหม
เคยฟังนะนิดหน่อยนะคะ
ร้องได้ไหมจ๊ะ
เอ่อเมื่อดวงใจมีรักทางเจ้านกโผบินบินไปไกลแสนไกลหัวใจฉันก็ลอยไปทันได้ดิ่งทิ้งได้นะใจโอ้ดวงใจ
เห็นคลิปนี้จริงๆนะครับ เพราะว่าน้องนั้นมีความน่ารักสดใสนะครับ น้องเป็นคนจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าด้วยความพยายามนะครับ น้องชอบดาราไทยนะครับ น้องชอบซีรีส์ไทย น้องชอบภาษาไทยอยากมาเรียนที่เมืองไทยนะครับ ต่อปริญญาโทที่จุฬาด้วย โอ้โห ครบเครื่องจริงๆนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ มีโอกาสที่ได้เจอน้องอยากจีบน้องจีบเลยนะ เออ ชวนมาอยู่เมืองไทยเลยนะครับ เพราะว่าน้องนั้นเนี่ยผมว่าน่าจะเกิดผิดประเทศจริงๆนะ ผมบอกเลยนะ เอาล่ะเพื่อนๆนะครับ มีความคิดเห็นเป็นอย่างไรกับสองเรื่องราวที่เอามาอัปเดตกันในช่วงเช้าของวันนี้ เพื่อนๆสามารถที่จะส่งแสดงความคิดเห็นของเพื่อนๆนะครับ มาได้ภายใต้คลิปวิดีโอนี้ พูดคุยสนทนากันหน่อยนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน เราจะได้มีอะไรที่ทำร่วมกันนะครับ ในช่องของเรานะสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้ว เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ อย่าลืมชมโฆษณาให้ผมด้วย ลาไปก่อน สวัสดีครับ